มีเรื่องมาเล่ากันอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะ ในโลกโซเชียลโดยเฉพาะชาวเน็ตที่เขาแบบว่าแหมโพสต์ข้อความทวิตแสดงคอมเมนต์ติดแฮชแท็กกันเนี่ย มันมีแฮชแท็กหนึ่งที่ดิฉันดูแล้วดิฉันก็ว่าเอ๊ะแปลกจังเลยทำไมเรื่องนี้คนถึงวิพากษ์วิจารณ์ นั่นก็คือแฮชแท็กแต้วณฐพร แต้วณฐพรคือใคร คือดาราผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอสวย แล้วก็ คนดูละครชื่นชอบเธอนะคะ เธอคือณฐพรเตมีรักนั่นเองนะคะณฐพรเป็นผู้หญิงสวย แล้วก็ เวลาตอบคำถามออกสื่อเนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาด เพราะว่าเธอเป็นบัณฑิตจบสถาปัตย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แต่แฮชแท็กแต้วณฐพรมันเกิดขึ้นมาเพราะภาพนี้ค่ะนี่ดูภาพนี้นะคะ นี่คือภาพของแต้วณฐพรที่เธอโพสต์เองใน Instagram ส่วนตัวของเธอจะเห็นว่าเธอโพสต์ภาพที่เธอ ใส่บิกินี่ two piece สีขาว คือถ้ามองเนี่ยสวยค่ะ เธอเป็นคนสวย รูปร่างดี ใส่บิกินี่ two piece สีขาวนี่ถ้าไม่ใช่คนสวยจริง ไม่ใช่หุ่นดีจริง ไปไม่รอดนะคะ แต่เธอทำแล้วรอดค่ะ ส่วนผู้ชายที่อยู่ข้างๆเธอนั้นคือเพื่อนชายคนใหม่ของเธอนะคะ ชื่อว่าไนค่ะ ชื่อจริงคือประไนพรประภา แม่ฟังนามสกุลก็รู้แล้วล่ะ เป็นหนุ่มหล่อพ่อรวย หรือที่เขาเรียกกันว่าหนุ่มไฮโซ ภาพนี้นะคะ ถูกโพสต์ลงใน Instagram ส่วนตัวของคุณแต้วณฐพร และผู้ชายคือคุณไนเนี่ยนะคะ ก็โพสต์ใน Instagram ส่วนตัวของเขาด้วย มันก็เลยเป็นการเหมือนเปิดตัวไงคะ เปิดตัวคนรักคนใหม่ของแต้วณฐพร แค่นี้ก็ไม่น่าจะแปลกนะ ก็เขามีเพื่อนชายคนใหม่ ก็ต้องแสดงความยินดีกับเขาใช่ไหมคะ ก็เป็นคนดี เราก็ดูเส้นทางแสดงความยินดีกับความรักของเขา แต่ไม่ใช่แค่นั้นสิคะ มันก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ติดแฮชแท็กแต้วณฐพร ดิฉันก็อยากจะรู้อยากจะเผือกก็เข้าไปดูว่ามันเรื่องอะไร ปรากฏว่าคนที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะคะอุ้ยสาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ตอนที่คุณแต้วนั้นคบกับเพื่อนชายคนเก่าก็คือแฟนเก่านั่นแหละ ที่ชื่อว่าต้น คือคนที่ชื่อต้นเนี่ยนะคะ มีคนขุดมาเลยค่ะ ไล่ไทม์ไลน์ตอนที่คบกับต้นจะเห็นไหมมีไทม์ไลน์อีกอันหนึ่งที่มีคบอันเนี้ยคนก็มาไล่ไทม์ไลน์เลยคบกับต้นมาตั้ง15 ปี เพิ่งเลิกกันเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองเลิกกันไม่เท่าไหร่ ก็อุ้ยแหมมีเพื่อนชายคนใหม่คือคนเขาวิจารณ์นะนี่ไม่ใช่ดิฉันพูดนะ คนที่เขาวิจารณ์เป็นไวรัลในโลกออนไลน์นะคะ คือคนก็แบบแหมถึงขนาดวิจารณ์กันมาก ก็ไม่แน่ใจดิฉันก็พยายามจะดูว่าคนที่เขาวิจารณ์เนี่ยเขาวิจารณ์ทำไมในเมื่อ รูปคุณแต้วกับเพื่อนชายคนใหม่ เราก็ควรจะยินดีกับเขาแล้วก็ชื่นชมกับความรักของเขา ส่วนคนเก่าที่เลิกไปแล้วก็คือต้นเนี่ยที่เลิกกันไปที่คบกันมา15 ปีแล้วเลิกเนี่ยก็มันก็เลิกกันไปแล้วนี่ แต่คือมันก็เหมือนกับว่า คนที่เขาแบบชอบคุณแต้วเขาก็อาจจะแบบไม่อยากให้เลิกกับคนเก่าแล้วก็ไม่อยากให้เปิดตัวผู้ชายคนใหม่เร็วนักบางคนนี่ถึงขนาดพูดไปถึงนู่นเลยค่ะว่าคุณแต้วเนี่ยเพิ่งรู้สึกจะเพิ่งเสียคุณพ่อเพิ่งเสียชีวิตไปไม่กี่เดือนทำไมถึงเปิดตัวชายคนใหม่เร็วนักอะไรอย่างเงี้ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปในโลกออนไลน์ซึ่งตอนนี้แฮชแท็กแต้วณฐพรก็ยังได้รับความสนใจอยู่ในโลกทวิตเตอร์นะคะจนคนนี้เลยค่ะจนเพจนี้เลยค่ะเพจอีเจี๊ยบเลียบด่วนโอ้โหอีเจี๊ยบเลียบด่วนนี่เพจดังนะมีคนตามใน Facebook เนี่ย3 ล้านกว่าคนอีเจี๊ยบเลียบด่วนนี่เลยโพสต์แบบนี้ค่ะบอกว่า ตามอ่านแต้วณฐพรเนี่ยอีเจี๊ยบบอกว่าตามอ่านแต้วณฐพรแล้วรู้สึกทึ่งว่าเกิดเป็นดาราในประเทศนี้จิตใจต้องแข็งแกร่งขนาดไหนวะเนี่ยเป็นกออูร้องไห้ตั้งแต่10ทวิตแรกแล้วเบาๆกันบ้างเถอะขนาดไม่ค่อยชอบไม่ค่อยอะไรกับแต้วเลยยังอ่านยังสงสารไอ้เจี๊ยบเลียบด่วนบอกว่าคืออีเจี๊ยบก็แบบพูดทำนองของเขานะแบบว่าจิกกัดเล็กน้อยว่าเอ้ยทำไมไปวิพากษ์วิจารณ์มากมันก็เป็นเรื่องของเขา ก็มีหลายๆคนที่ค่อนข้างที่จะมาโพสต์มาคอมเมนต์แบบเตือนสตินะบอกว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไหมการที่คนเราเนี่ยคบกันแล้วมันไปไม่ได้มันไม่มีอนาคตคือการที่ผู้หญิงกับผู้ชายหรือผู้ชายกับผู้ชายหรือคู่กันเนี่ยคบกันเนี่ยไม่ได้แต่งงานเนี่ยคบกันมา15ปีนี่ก็ถือว่านานแล้วนะถ้าไม่ได้แต่งงานไปเนี่ยมันจืดจางแล้วมันเบื่อกันไปแล้วค่ะก็เขาก็อาจจะไม่มีอนาคตเขาก็เลิกกันไปแต่เขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเมื่อเขามีคนใหม่เราก็ต้องปล่อยให้เป็นชีวิตของเขาไหมใช่ไหมชีวิตคู่เนี่ยมันมีเหตุผลมากมายมันเป็นเรื่องของเขาที่เราไม่รู้อีกมากมายก็มีคนมาคอมเมนต์เตือนสติกันเหมือนกันนะคะดิฉันก็เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในโลกโซเชียลแต่ว่ามันก็ทำให้เราเห็นว่าเดี๋ยวนี้คำว่าบุคคลสาธารณะ คือการเป็นดาราการเป็นคนชื่อเสียงและการที่ เรามีชื่อเสียงอยู่บนความคาดหวังของคนเนี่ยเวลาทำอะไรนิดหน่อยที่คนเขารู้สึกว่ามันผิดไปจากที่เขาเห็นผิดไปจากที่เขาคาดหวังมันก็อาจจะทำให้เกิด กระแสวิพากษ์วิจารณ์ได้แบบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ เขาสนใจกันก็มาเล่าให้ฟังแต่เรื่องนี้ดิฉันก็ อยากจะพูดแบบนี้ว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งหรือผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยคนที่แบบยังเป็นคนโสดอยู่อะนะคะจะเลิกกับใครจะคบกับใครเนี่ย มันก็เป็น วิถีหนึ่งของชีวิตใช่ไหมคะ คนเราเกิดมาการจะมีคู่ มันก็ต้องศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอกัน ถ้ามันไปไม่ได้ก็แยกทางกัน ต่างคนต่างไปไปพบคนใหม่ มันดีกว่าไหมกับการที่อยู่ๆคบกันไม่เท่าไหร่เลย รู้จักกันไม่เท่าไหร่ แต่งงานไปแล้วก็มีปัญหา มีลูกแล้วก็มีปัญหาครอบครัวอีกหรือเปล่า คือยุคสมัยเนี่ยมันไม่ใช่ยุคสมัยที่แบบว่าทนทนกันไปทนทนกันไปอยู่กันแบบว่าไม่มีความสุขมันก็ไม่ใช่เหมือนกัน ก็ให้กำลังใจกับทุกคนนะคะ ดิฉันเชื่อว่าแต้วเนี่ยเธอเป็นผู้ใหญ่พอ เธอมีวุฒิภาวะพอที่จะอ่านคำวิพากษ์วิจารณ์นี้แบบนิ่งๆอ่ะ แบบนิ่งๆ ไม่ได้ suffer หรือไม่ได้เจ็บปวดมากมาย แต่คนที่วิจารณ์นี่แหละ เมื่อวิจารณ์เขามากเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ จะกลุ้มใจตัวเราเองจะคิดมากอยู่ๆเบาๆบ้าง เบาได้เบานะคะ เรื่องแบบนี้เบาได้เบาค่ะ เบา เบาหน่อย เบาหน่อย เรื่องของเขาค่ะ ถ้าดูแล้วชอบเนื้อหาเรื่องราวที่เรานำเสนอในช่อง Why Us นะคะ ช่วยกันกดถูกใจ ใน Facebook ของ Why Us หรือถ้าในช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกันนะคะ กดค่ะ ชอบกดค่ะ ถูกใจติดตาม ถูกใจติดตาม สนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้บ่อยๆ สม่ำเสมอ ถูกใจติดตาม ถูกใจแล้วก็ติดตามค่ะ